แล้วมันเห็นผลดีมากคือทำครั้งเดียวเหาหายหมดเลยนะคะ คลิปนี้แม่จะมาบอกวิธีกำจัดเหาที่ได้ผลดีที่สุดด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ เราจะค่อยๆเทน้ำมันมะกอกทีละจุดนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยเกาๆๆๆให้ทั่วหัวให้หัวมันแบบนี้เลย แล้วแม่ก็จะหมักขั้นต่ำนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะ และน้ำมันมะกอกตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่แม่ใช้แล้วก็ถือว่าราคาถูกมาก ต่อมานะคะ แม่ก็จะใช้หวีเสนียดสแตนเลสอันนี้คือแม่ซื้อมาจากตลาดนะอันละ20 บาท มาสางเหาให้น้องค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษสีขาวเนี่ยนะรองจนแบบว่าหวีไปเรื่อยๆจนคิดว่าเหาหมดแล้วนะคะ เราถึงจะพอเนาะ แล้วเราก็จะมาให้น้องสระผมจนกว่าจะหายมันเลยนะคะ 3-4 รอบได้เลย แล้วก็ใช้ทรีทเมนต์หมักหรือว่าครีมนวดหมักก็ได้นะ จากนั้นเราก็มาไดร์ผมนะคะเป่าผมให้แห้งแล้วเราก็ใส่น้ำมันอีกรอบนึงเพื่อบำรุงผมค่ะ แล้วเราก็มาเช็คอีกรอบนึงว่ายังมีไข่หรือว่าอะไรตกค้างอยู่ไหม เราก็จัดการให้น้องเรียบร้อยค่ะ วิธีนี้นะคะแม่เคยทำมากับตัวเองแล้วนะ เพราะเมื่อก่อนคุณแม่ก็ติดเหาน้องสาวมาตอนนั้นผมยาวมาก คุณแม่หมักทิ้งไว้ชั่วโมง2ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วมันเห็นผลดีมากคือทำครั้งเดียวเหาหายหมดเลยนะคะ แล้วนี่คือทำรอบที่2แล้วเพราะว่าเป็นรอบที่2แล้วแม่ๆคนไหนที่มีลูกไปโรงเรียนนะคะ ก็สังเกตน้องให้ดีๆนะว่าน้องคันหัวเยอะผิดปกติอย่างเงี้ยถามน้องได้เลยค่ะ แล้วก็จัดการได้เลยลองหาได้เลยนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูได้นะ